พุทธศักราช 2569 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูธรรมรัตนาภิรมย์ ลุน สุภาจาโร อดีตเจ้าคณะตำบลพระแก้ว และเจ้าอาวาสวัดธรรมรัตน์โพธาราม ณ เมรุชั่วคราว วัดธรรมรัตน์โพธาราม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันจันทร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2569 เวลา 10 นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 15 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูธรรมรัตนาภิรมย์ ลุน สุภาจาโร เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง 1 ปีขาน ตรงกับวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2493 โยมบิดาชื่อนายแพงระยับศรี โยมมารดาชื่อนางหน่ยระยับศรี อยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 2 ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวน 9 คน ดังนี้ 1. นางสาวแก้วระยับศรีถึงแก่กรรม
พระครูรัตนภิรมย์ เด่นอุดมด้วยคุณธรรมล้ำอำไพ คณะสงฆ์คณะศิษย์จิตรำลึก ได้ผนึกกองกลางบำรุงหนุนนำให้ หลวงปู่ลุนเปรียบดั่งร่มโพไซ กิ่งก้านใหญ่ งามแท้แผ่เมตตา บ้านพระแก้วแดนกำเนิดเกิดร่าง บุญนำทางให้เลิศล้ำงามคุณค่า คุณพ่อแพงคุณแม่หนุ่ยหล่อเลี้ยงมา ญาติกาวงระยับศรีมีน้ำใจ ละทางโลกมุ่งทางธรรมงามโสภิต ฟ้าลิขิตเสริมสร้างทางที่ใช่ พัทธสีมาโพธารามงามอำไพ เจริญใจเจริญธรรมนำศรัทธา อาจระท่านงามงดหมดจดสิ้น สงทรงศีลเด่นคุณธรรมล้ำเหลือค่า เป็นนาบุญที่ยอดเยี่ยมเปี่ยมศรัทธา สีสังฆาที่เลิศล้ำมีธรรมครอง บัดนี้ต้องจำจากไป อะไรแล้วไปในแนวอนิจจังสิ่งทั้งผอง 75 ปีชีวิตนี้ที่เคยครอง หลวงปู่ต้องอำลาสาธุชน ขอขมา อโหสิกรรมในนามศิษย์ หลวงปู่จงสถิตอยู่ทุกแห่งหน ในใจของศรัทธาสาธุชน สืบกุศล อุทิศถวาย ไปนิรันดร์ พระอาจารย์มหาเจริญสุขคุณวีโรผู้ประพันธ์